เดี๋ยวล้างมือแป๊บนึง ล้างกะปิ น้ำก็เย็นนะ มีเห็นฮอดกุ้งหอยปูปลา น้ำนะ โอ้ย กุ้งหอยปูปลาก็บ่มี เพราะมันเย็น น้ำหลายจ้ะ กุ้งหอยปูปลาบ่มี เดี๋ยวสาวผู้ไทยให้เบิ่งแป๊บนึงจ้ะ เอ้ย กุ้งหอยปูปลาก็ไม่มี เบิ่งจ้ะ เบิ่งน้ำ บึงแก่นนครแห่งนี้จ้ะ น้ำเป็นจะได้กุ้งได้ปลา ก็มีบ่มี สิเห็นปลาลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องคือจั่งบ้านเฮาก็บ่มี สิเห็นกุ้งหอยปูปลาก็บ่เห็น คักอีหลีจะได้น้ำได้เพิ่มปลาบ่มี ไป ย่าง เดินกันต่อ เย็น เย็น อยู่ที่เดิมนานๆ ก็เย็นจ้ะ เราต้องเดินเลาะบ้าง ออกกำลังกาย โอ้ย ขออภัย <laughs> กินอิ่ม เอือบไปนำ อายเริ่มเย็นแล้ว เริ่มเย็น เริ่มเย็นแล้ว มาจ้ะ เบิ่ง สาวผู้ไทยให้เบิ่ง เดินอ้อจ้ะ <laughs> ทางนี้ผัดแดด เอ้า สาวผู้ไทยให้เบิ่งเด้อ ทางนี้ผัดแดด <laughs> ทางนั้นผัดเดิน เอ้า ทางนี้ผัดแดด <laughs> เอาลงไป มีทุกอย่าง มีทุกอย่างอยู่ในท้องฟ้าเดียวกัน <laughs> ไป จะเดินตามทาง เราก็เดินตามทางของเรา คุณก็เดินตามทางของคุณ สาวผู้ไทย อีหลี นั่นๆ เบิ่ง พู้น เบิ่ง เบิ่ง พระอาทิตย์ เบิ่ง พระอาทิตย์อยู่มุมพุ้นพุ้น โอ้ย พระอาทิตย์ นี่จ้ะ อากาศดีซะเหลือเกิน มันมีน้ำนะเพื่อนๆ น้ำไหลลงมาจากหิมะมันละลาย มันไหลลงมาจากอันเนินนั่นนะจ๊ะ มันไหลลงมาจากเนิน ตรงนี้มันเป็นที่ดินเขาปลูกพวก พืชผักทุกอย่างนะจ๊ะ เขาจะเปลี่ยนแปลงไป มันก็ไหลหิมะมันละลาย มันก็ไหลลงมาตรงนี้เนาะนี่ ก็ไหลลงมาตรงนี้แล้วมันก็ไหลไปลงน้ำลำธารใหญ่ ปะ เดี๋ยวสาวผู้ไทยสิพาย่างไปดู แล้วก็ออกกำลังกายไปด้วย ใช้เวลายาวหน่อยวันเนี้ย ใช้เวลายาวนานหน่อยวันนี้ เพราะว่า มันแดดไง สาวผู้ไทยจะเดินไปถึงตรง เดี๋ยวสาวผู้ไทยจะพาไปเบิ่งอ่ะ สาวผู้ไทยจะพาไปดูอัน คอกม้าเก่า มันเป็นคอกม้าเก่า แต่ตรงนั้นมันจะมีผักกูดหลายหลายจ้ะ สาวผู้ไทยปีกายนี่ไม่ได้มาเก็บ เพราะว่า ไปทางอื่น <laughs> บ่มีมาเก็บตรงนี้ เดี๋ยวปีนี้คอยดูว่า สาวผู้ไทยจะเก็บภาพสวยๆมาให้เบิ่ง ผักกูดนะ หลายหลายที่จะเป็นดงเลย มันเยอะเร็วจ้ะเวลามันขึ้นเนาะเวลามันขึ้นมานี่ ปึ๊บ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 นี่ แป๊บเดียวก็แก่จ้ะเราก็เก็บเอาแต่อันอ่อนๆไง เอาไป ย่ำเอาไปเถอะเนาะ ตอนนี้ก็กินบรรยากาศไปซะก่อน ตอนนี้ก็ กินบรรยากาศไปก่อน เอา เดินไปเดินมา ตอนนี้ก็กินบรรยากาศไปซะก่อนเด้อจ้า เฮ้ย หนาว ตอนนี้ก็กินบรรยากาศไปก่อน เอาบรรยากาศธรรมชาติก่อนเนาะ โอ้ยหนาว มาจ้ะ เดี๋ยว เราไปหักกล้องก่อน เนี่ย อันนี้หันหน้าอู้ เห็นไหมเนี่ย จะเห็นโทรศัพท์เลย อันนี้หันหน้าใส่พระอาทิตย์ก็จะเห็นจอโทรศัพท์เพ้อเวออยู่ อันนี้หันข้างใส่พระอาทิตย์ <laughs> พระอาทิตย์ดวงเบ้อเร่อ สาวผู้ไทยหันข้าง กระตงกระต่ายไปไหนกันหมดเก้งกวาง ถ้าอากาศอย่างนี้เก้งกวางค่ำๆมันน่าจะออกมาหากินได้แล้ว ปกติเก้งกวางเนี่ยมันจะออกแล้วจ้ะเนี่ย กวางน้อย สะมั่น ภาษาไทยฮ้องสะมั่น ตัวสะมั่น ตัวไม่ใหญ่ไง ตัวเล็กๆ มันมีเขาสะมั่นกับกวาง มันจะอยู่แถวนี้ มันป่าอุดมสมบูรณ์เนาะ ไปย่าง เดี๋ยว EP นี้จะพาไปเบิ่งอันนี้ล่ะ EP นี้จะพาไปดู EP นี้จะพาไปดู อันนี้ คอกม้าเก่า ที่ผักกูดเขาขึ้น แล้วก็เราก็จะได้เดินกลับ น้ำ เดี๋ยว ข้างหลัง สาวผู้ไทยเดินมานี่ข้างหลัง เสียงน้ำ จ๊อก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  นกมันบินไปแล้ว นกมีละหงิงกับเราอยู่นี่ ตอนนี้นกยังมีอันนั้นอยู่ เพราะว่ามันยัง บางมื้อกับนกหลาย บางมื้อกับนกน้อย อ้าย หนาว ถ้าเป็นหน้าฮ้อน ลางเทื่อสาวผู้ไทยก็ ถ้าเป็นหน้าฮ้อน ลางเทื่อสาวผู้ไทยก็ไม่ค่อยเดินนะ บางทีสาวผู้ไทยก็ถีบจักรยาน <laughs> ถีบจักรยานมา แต่ตอนนี้ถีบจักรยานไม่ค่อยได้แล้ว มันฝืด เพราะว่าดินมันเปียก ดินมันยังชื้นอยู่ ถีบจักรยานก็คงจะไม่เหมาะ <laughs> เดินเอาดีกว่า พาเพื่อนๆดูบรรยากาศเห็นไหม สวน เหมือนกับสวน เขาปลูกทิ้งไว้ตั้งแต่ปีกายเนี่ย ตั้งแต่หน้า ยังมีหน้าหนาวอยู่ เขาปลูกไว้เนี่ย มันก็ยังเป็นกระปิกกระเปาะ อันนี้ก็คือ เขาเรียกอะไรนะ powder sugar มันที่เขาเอาไปเอ็ดน้ำตาลนั่นแหละจ้ะ ที่เอาไปเอ็ดแป้ง หัวที่เอาไปโม่เป็นแป้ง เอ็ดแป้ง เอาไปเอ็ดน้ำตาล เดี๋ยวสิพาเบิ่งใกล้ๆ เขาเอาไปเอ็ดน้ำตาลอีหลีเด้ เดี๋ยวๆ เนี่ยต้นมันจะเป็นแนวนี้ เขาจะเปลี่ยนไปทุกปี เห็นบ่จ้ะ มันจะเป็นอันนี้ มันรอให้พ้นหน้าหนาวนี่แหละ นี่ถึงแล้วนี่ นี่ถึงแล้วนี่ สาวผู้ไทยให้เบิ่ง เนี่ยถึงแล้ว อันนี้คือป่าผักกูดเด้นี่ นี่ หม่องเนี่ย ทั่วไปนี่น่ะเป็นป่าผักกูดทั้งหมดเลยจ้ะ <laughs> ผักกูดทั้งหมดเลยจ้ะ เดี๋ยวสักพักนึงมันก็จะหืนพรึบๆ นี่เห็นบ่นี่ เนี่ย น่ะ ต้นแก่ต้นเก่ามันยังมี ดิ ทักทายเด้อ สาวผู้ไทยขอถ่ายหน่อย ขออนุญาตสถานที่ มันเป็นสถานที่เก่าแก่นะจ๊ะ เป็นผักกูดอีหลีได้นี่ นี่ สาวผู้ไทยให้เบิ่งเนี่ย ต้นผักกูด เนี่ย ต้นอย่างนี้เขาเรียกผักกูด ผักกูดมันจะไม่มีหนามไงจ๊ะ ผักกูดต้นเฟิร์นนั่นแหละจ้ะ เฟิร์นที่แบบนี้เฟิร์นกินได้ เฟิร์นไม่มีหนาม ถ้าเป็นหนามแบบนั้นมันเฟิร์นกินไม่ได้จ้ะนี่ เห็นไหมเนี่ย สาวผู้ไทยให้เบิ่ง มันเป็นโรงเลี้ยงม้าของแต่เก่าและโบราณกาลมากเลยนะเนี่ย นานมาก นี่จ้ะ เป็นโรงม้าเก่าสมัยหลายร้อยปีมาแล้วจ้ะนี่ เขาย้ายไป เห็นบ่ เห็นไหม เลยไปตรงนั้นตึกขาวๆ นั้น ตึกขาวๆ นั้นก็เป็นที่สาวผู้ไทยเคยถ่ายให้ดูเวลาสาวผู้ไทยเดินมาน้ำตก เนี่ย ตรงนั้นน่ะ มันจะเป็นบ้านหลังใหญ่ๆ อย่างนั้นน่ะ แต่ก่อนมันเป็นสถานที่พักของทหารเก่า เขามาตั้งค่ายตั้งด่านตรงนั้น มันเป็นประวัติศาสตร์จ้ะ สาวผู้ไทยให้เบิ่งเลย ขออนุญาตเด้อ นี่จ้ะ เห็นไหม มันเป็นคอกม้าเก่า ไม้ยังดีๆ อยู่ ไม้ยังสวยมากเลยนะ โบราณนะ โบราณแต่แบบยังทนไง คงทนถาวร ของแต่เก่าเนาะ ไม้สมัยโบราณเขาก็เอาไม้เป็นท่อน เป็นทั้งต้นมาทำอย่างเงี้ย มันก็เลยแข็งแรงไงจ๊ะ หินก็เอาหินก้อนทั้งก้อนอย่างเงี้ย มาทำเป็นอิฐเป็นปูน มันก็เลยแข็งแรงเนาะ ผ่านไปเป็นร้อยปี มันก็ไม่พังง่ายๆ ไง นี่ละจ้ะ ของโบราณมันแข็งแรง นี่จ้ะ สาวผู้ไทยนำเสนอ นี่คือ ที่มาเก็บผักกูดของสาวผู้ไทย สถานที่แห่งนี้สาวผู้ไทยละมัก โอเคค่ะ EP นี้ก็แค่นี้นะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์สาวผู้ไทยด้วย ขอบคุณมากค่ะ เย็นแล้ว มือเริ่มจางแล้ว